อ่ะก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Angler Call of the Wild นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนเซตเบ็ดอ่าหน้าดินนะครับ หรือว่าเบ็ดทุ่นเป็นเบ็ดชนิดใหม่ที่เข้ามานานแล้วนะฮะ
So glad we're indoors and, you know.
เข้ามาพร้อม กับอ่า ปลา legendary ของ map สเปนนะครับเนี่ยสามตัวนี้นะครับ แล้วก็มีเบ็ดชนิดใหม่เข้ามานะฮะ
You love me if I was desiccated.
เวลาเราเซตเนี่ยฮะ bottom fishing rig นะครับ
Surely, I'd love you even if you were a prune.
มันก็จะมีให้ เซต นะครับ วิธีซื้อเบ็ดนะครับ เราก็มาที่อ่าพ่อค้านะครับ map สเปนเนาะแล้วก็มา buy นะครับ แล้วก็ equipment นะครับ จะอยู่นี่ฮะ อันที่สามนะครับ feeder นะครับ จะน้ำจะแบกน้ำหนักได้ประมาณสี่สิบอ่าสี่สิบกิโลนะครับ แล้วก็สามารถใส่ เอ็น เนี่ยได้ยี่สิบโลนะครับ แต่จะมีเบ็ดที่เหนือกว่านั้นอีกนะครับ เป็นเบ็ด feeder ที่ต้องใช้ค่าชื่อเสียงปลดนะครับเนี่ยอันเนี้ยฮะแบกน้ำหนักได้ห้าสิบกิโลแล้วก็แบกเอ็นได้สามสิบกิโลนะฮะต้องเก็บปลา legend หนึ่งตัว diamond สามตัว แล้วก็โกสามสิบตัวนะครับ แล้วก็ค่าความนับถือเนี่ยห้าร้อยนะครับ เก็บใน map อากวาคาราเนี่ย map สเปนนี่แหละฮะถึงจะสามารถซื้อได้นะครับ แต่ผมยังไม่ได้เก็บเลยนะฮะแล้วก็มีของใหม่เยอะเลยฮะของ local นะครับ มาดูได้นะครับ มาตรงที่ local นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาซื้อเบ็ดพื้นฐานก่อนนะครับ เบ็ด feeder นะครับ ซื้ออันนี้นะครับ อันท้ายสุดเลยประเภท feeder นะครับ แล้วก็เราต้องมาซื้อ sink นะครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรตัวหน่วงนะครับ ตัวหน่วงเอ็นให้มันจมนะครับ จะมีเหล็กนะครับ แล้วก็มีตะกั่ว แล้วก็มีหินนะครับ ประมาณนี้เราซื้ออันนี้นะครับ แล้วก็ เหยื่อนะครับ เหยื่อจะเป็น bottom เบ็ดนะครับ สามารถใช้เบ็ดอ่าสามารถใช้เหยื่อที่เป็นธรรมดาได้นะครับ แต่ผมแนะนำให้เป็นเหยื่อที่มันเป็นเหยื่อใหม่ดีกว่าเนาะ มันจะดีมากเลยนะฮะแล้วก็ซื้อไปนะครับ ผมซื้ออันนี้แล้วกันนะ เพราะผมจะไปตกปลาคราฟนะครับ จะมาบอกแหล่งปลาคราฟด้วยนะครับ ประมาณนี้ที่จริงใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ผมแนะนำเป็นอันสุดท้ายดีกว่าเนาะ อันใหม่นะครับ แล้วก็ hook ครับ ใช้ hook เหมือนเดิมเลย ใช้ hook ทั่วไปเหมือนเบ็ด อ่า เหมือนเบ็ดทุ่นเลยครับ ประมาณนี้นะครับ เราก็เซตเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็กด I ขึ้นมาฮะ แล้วก็กดไปที่เบ็ดนะครับ แล้วก็เซตตามนี้ผมเซต อันนี้เบ็ดที่ซื้อมานะครับ แล้วก็รอกนะครับ รอกที่จริงใช้อันไหนก็ได้นะครับ แต่แนะนำให้เป็นรอกที่ ยี่สิบกิโลนะครับ ผมก็เอารอกนี้กัน สิบห้ากิโลนะครับ เป็นรอกที่ดีที่สุดแล้ว เป็นรอกอ่าเป็นรอกเบ็ดทุ่นนะครับ โอเค ผมใช้เป็น เอ็น เป็น สิบเจ็ดกิโลอันไหนก็ได้นะฮะ แล้วก็ตะกั่วนะครับ ผมจะเซตเบ็ดเป็นเบ็ด hook size ห้านะครับ ตะขอไซส์ห้าแล้วก็เหยื่อเนี่ยจะไปตกปลาอะไรก็ แล้วแต่ประเภทนะครับ เนี่ยอันเนี้ยใช้ได้หมดเลยที่จริงใช้ได้หมดเลยนะครับ แต่ผมจะใช้เป็นอันใหม่นะครับ เพื่อที่จะไปตกปลาประเภทใหม่ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปตก Tech ให้ดูก่อนนะครับ เป็นปลาที่ตกง่ายที่สุดแล้วนะครับ นี่ปลา Tech นะครับ มันจะกินอาอาหารหมานะครับ dog biscuit นะครับ แล้วก็พวกอ่า red worm ทุกอย่าง yellow พวกเขาเรียกว่าอะไรอะ corn นะครับ พวกอ่าข้าวโพด
Senora in the patio again.
ปลอมนะฮะ
You are not making me cry in front of our colega.
ตรงนี้ เลยครับจุดเริ่มต้นที่เราจะไปตกปลา Tech ก็คือจุดตรงนี้เลยนะครับ เราเซตไว้เลย set the waypoint นะฮะเดินไปตรงนี้เลย ไม่ไกลมากนะครับ ปลา Tech นี่ผมใช้เป็นตะขอเล็กลงมาหน่อยนะครับ เอาเป็นตะขอไซส์ประมาณไซส์แปดนะครับ แล้วก็เป็นข้าวโพดนะฮะเนี่ย corn แล้วเราก็ไปเลยฮะ เราสามารถปรับเปลี่ยนตะขอได้เหมือนเบ็ดทุ่นทั่วไปเลยครับ เหมือนเบ็ดอ่าทุ่นผิวน้ำนะฮะ แต่นี่จะเป็นเบ็ดอ่าหน้าดินนะครับ มันจะใช้ตะกั่วหรือว่า เหล็กหรือว่าหินนั่นแหละฮะถ่วงให้ตะขอมันจมลงไปใต้น้ำนะครับ ลึกมากนะฮะ เหมือนเหยื่อปลอมที่มันเป็นเหยื่อจมอะนะฮะ แต่นี่จะเป็นเบ็ด เขาเรียกว่าอะไรเบ็ดทุ่นจมนะฮะ เราก็เซตเลยแล้วคลิกขวาลงไปฮะ นะฮะ ประมาณสามเมตรนะฮะ มันจะจมไปสุดเลยนะครับสามเมตร สามจุดเจ็ด เมตรนะฮะ แล้วก็รอนะครับ อันนี้จะเป็นปลา Tech นะฮะ ตกง่ายนะครับ ตกแบบตรงไหนก็เจอฮะ เป็นปลาที่แบบใน map สเปนเนี่ยตกง่ายนะครับ ผมแนะนำเบ็ดอ่าหน้าดินเนี่ยครับ ตกแค่สเปนก็พอนะครับ เพราะว่า map อื่นมันไม่ค่อยกินกัน แปลกเหมือนกันฮะ map อ่า map แรกอะ map Golden Lead นะครับ แล้วก็ map map อ่านอร์เวย์ก็ไม่ค่อยกินนะครับ เดี๋ยวเราดูฮะปลา Tech จะกินหรือเปล่า อ่ามาแล้วฮะ ตอดแล้วฮะ ตอดหนึ่งทีครับปลา Tech กัดแล้วฮะ เอฟ พี เอส ตกหน่อยนะครับ ผมปรับภาพสูงมันก็เลยหน่วงนะฮะ อุ้ย เอาเรื่อง โอ้ เอฟ พี เอส หน่วงมาก มาเรียบร้อยฮะปลา Tech silver สองจุดสามแปด โลนะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆปลา Tech เราอยากเปลี่ยนเป็นปลาอย่างอื่นแล้วก็เซตเหยื่อเป็นอย่างอื่นตะขอเป็น ขนาดไหนก็แล้วแต่เลยฮะ จะเปลี่ยนปลาก็ได้ ระหว่างนี้เรามาคุยกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าผมหายไปนานเนี่ยผม อ่าติดงานนะครับ แล้วก็เดินทางเข้าต่างจังหวัดบ่อย ไปกรุงเทพบ่อย เดินทางบ่อยครับ แล้วก็ติดงานด้วย ไม่สบายด้วยนะครับ หลายอย่างเลย แล้วก็มีเทศกาลปีมงปีใหม่อะไรเงี้ย ผมก็เลยไม่ค่อยได้อัพคลิปลง YouTube นะครับ ขออภัยด้วยฮะ แล้วก็ผมเปลี่ยนปกช่องมันนักตกปลาเรียบร้อยนะ <laughs> ช่องนี้จะกลายเป็นช่องที่แบบทำเกมชิวๆละ ทำเกม simulator เดินป่าตกปลา ล่าสัตว์นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ คนที่เข้ามาดูใหม่แล้วก็คนที่กลับมาดูนะฮะ เดี๋ยวเราตกปลา Tech อีกสักตัวหนึ่งฮะ เดี๋ยวเราจะย้ายที่กันไปตกปลา ปลาคราฟนะครับ map นี้ signature ของ map เลยก็คือปลาคราฟนะครับ แล้วก็ปลาไหล นะครับ map สเปนเนี่ย แล้วก็เนี่ยแหละ เบ็ด อ่า เบ็ดหน้าดินเนี่ยแหละ เบ็ดใหม่เนี่ยแหละ ค่อนข้างที่จะตกได้ทั่วทุก map นะครับ ทั่วทั้ง map เลยนะฮะ ทุกตัวได้เกือบได้ทุกตัวนะครับ เดี๋ยวรอมันกินก่อนนะครับ ปลา Tech เป็นปลาที่ เจอได้เกลื่อนนะครับ ใน map นี้ มันก็เลยเป็นปลาที่ค่อนข้างที่จะ ตกง่ายนะฮะ มาละ ตอดละ จะทำ quest เก็บ silver ด้วยฮะ quest รายวัน เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาล่านี่ด้วยฮะ ล่าปลา legend ด้วยนะครับ เพราะปลา legend ผมยังตกไม่ตกไม่ครบเลยแบบนี้เหลืออีกสองตัวนะครับ อืม silver ปลา Tech ฮะ ประมาณนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีเทศเทศกาลฮาโลวีนนะครับ แล้วก็เทศกาลเขาเรียกอะไรอ่ะขึ้นปีใหม่อ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าคริสต์มาสนะครับ ผมก็ไม่ได้รีวิวของใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ warp มาตรงนี้นะครับ จุดตกเราจะตกริมเขื่อนตรงนี้นะฮะ เราจะ warp มาตรงนี้นะครับ เผื่อใครไม่รู้เดี๋ยวผมให้ดูอีกรอบนะครับ วิธีตกปลาคราฟแบบดีๆเลยนะฮะ ตรงนี้ ผมจะ set waypoint ตรงกลาง map เลยนะครับ เราจะเกิดตรงนี้นะฮะ ตรงอากัวคาราเราจะเกิดข้างล่างแล้วก็ขี่รถขึ้นมานะครับ ด้านกลางๆด้านบนหน่อยนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะฮะ ให้ดู อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงที่ผมเซตไว้อีกร้อยเมตรนะครับ เราจะเดินไปก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับ หรือไม่ก็นั่งเรือจากตรงนู้นนะครับ มันจะมีท่าเรืออยู่ตรงนู้น แล้วก็เดิน แล้วก็ขี่เรือมาตรงนั้นนะครับ หรือ หรือไม่ก็เดินไปนะครับ แล้วแต่ความชอบของบุคคลนะครับ มาฮะ เราก็มาถึงจุดตรงที่เราบอกแล้วฮะ ริมเขื่อนตรงนี้นะครับ เราจะมาตกปลาคราฟกันนะครับ เซตเบ็ดเป็น hook size ห้านะครับ แล้วก็เป็น อันนี้ครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นก้อนกลมๆนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าอ่านว่าอะไร boiled เหรอ อันนี้ผมไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอะไรปั้นๆนะฮะ ประมาณนั้น ผมใช้อันนี้แหละ ตกนะครับ เพราะว่าไอ้พวกปลาคราฟเนี่ย สองตัวเนี่ย common carp กับ mirror carp เนี่ย มันจะกินอันนี้นะฮะ กินชีสนะครับ แล้วก็กินบอย boiled เนี่ย แบบธรรมชาตินะฮะ แล้วก็ตกเลยครับ คลิกขวา ตรงนี้จะลึกหน่อยนะครับ ตรงนี้จะประมาณ สี่สิบ กว่าเมตร ปล่อยมันจมลงไปนะครับ แป๊บเดียวนะฮะ แล้วปลาตรงนี้เป็นปลาที่ใหญ่นะครับ เป็นปลาชนิดใหญ่มากๆนะครับ ประเภทใหญ่อะแหละ เราต้องใช้ hook size ห้า เพื่อที่ให้มันกินนะครับ แล้วมันจะได้ เอ็กซ์ พี เยอะมากๆนะครับ สามารถมาปั๊ม เอ็กซ์ พี ได้นะครับ ตรงนี้ได้ตัวแล้วประมาณร้อยขึ้นนะครับ รอครับตอนนี้ รอแป๊บเดียวครับ ไม่นาน ผมว่ามัน ผมว่ามันสวยดีนะครับ ไอ้ปลาคาร์ฟตัวเนี้ย เก็บไปเป็น achievement ได้นะ เดี๋ยวใน ในอนาคตน่าจะมี ดี แอล ซี เก็บอันนั้นอีก มาละ ผมกำลังบอกว่าในอนาคตน่าจะมี ดี แอล ซี สตาร์ปลาได้นะครับ น่าจะดีนะครับ เหมือน The Hunter Call of the Wild เกมค่ายเดียวกันผมว่าน่าจะมีนะครับ บ้านเอาไว้สตาร์ปลาไว้โชว์ ระดับ diamond ระดับ legend อะไรเงี้ย เราหมุนๆครับ กัดแล้วนะฮะ ตัวนี้น้ำหนักค่อนข้างเบานะครับ ไม่ได้หนักมากนะฮะ ขึ้นยาวๆ แชร์เทคนิคกันนะฮะ นี่ผมอยากแบ่งปันให้ทุกคนมาตกตรงนี้นะมันดีฮะ มันดี มันได้ มันได้เวลไว แล้วก็ได้ปลาไวฮะ แป๊บเดียวเองนะฮะเนี่ย มาละ mirror carp ระดับบอลนะครับ ตัวน้อยนะฮะ ตัวน้อยสามโล มาดูตัวนี้ก่อนมันกี่กิโลตัวต่อไปนะฮะ รอมันจมดิ่งครับ สี่สิบเมตรลึกจัง โอเค โอ้ ตัวนี้ตัวหนักฮะ ค่อนข้างที่จะหนัก ดึงไม่ขึ้นเลยต้องงัดนะครับ ไม่ขึ้นเลยต้องงัด ต้องงัดนะฮะ จะงัดได้นี่ก็ต้องเอ็นไหวด้วยนะครับ พยายามอย่าให้มันแดงนะครับ งัดนะฮะ นี่ผมกดร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลย ปรับลอกให้มันสูงสุดเลย แล้วก็งัดนะครับ ลอกผมเทพอยู่นะครับ เป็นลอกเทพที่สุดละ เป็นลอกเบ็ดทุ่นที่ดีที่สุดในเกมแล้วนะฮะตอนนี้ แต่เบ็ดทุ่น เอ้ย แต่เบ็ดไอเนี่ย ไอตัวคันเบ็ดยังไม่เทพที่สุดนะครับ ต้องเก็บ ต้องหาตังค์เก็บ อืองัดนะครับ งัดทั้งงัด งัดตัวนี้น่าจะหนักเอาเรื่องฮะ น่าจะได้ระดับบอนเกือบ เกือบซิลอ่ะ ผมว่าน่าจะซิลหรือไม่ก็บอนนะครับ งัดนานหน่อยครับ เพราะว่ามันลึกนะฮะ ตรงนี้สี่สิบเมตรเลย เอามีคนมา I don't know my dad อืม งัดฮะ งัด เขาจะมางัดกับเรา งัด อ่า ได้แล้วฮะ ปึ๊บ โอ้ silver ครับ สิบกิโลเนี่ยฮะ เห็นไหม ได้ อี เอ็กซ์ พี ตั้งสองร้อยนะครับ ได้เยอะมาก มาเดี๋ยวผมงัดอีกรอบหนึ่งตัวสุดท้ายนะครับ เพื่อเป็นการ เพื่อเป็นการพิสูจน์ว่ามันตกได้จริงๆนะครับ ผมต้องตกประมาณ สามสี่ ครั้งนะครับ เพื่อที่จะ confirm ว่ามันได้บ่อยได้จริงได้ชัวร์นะครับ แป๊บเดียวจริงๆนะ ผมทิ้งทุ่นไว้สักประมาณไม่ถึงนาทีนะครับ สามสิบ วิ ยี่สิบ วิก็กินละ แต่มันจะมาจะรอนานหน่อย รอทุ่นมันจมเนี่ยแหละ ตั้ง สี่สิบเมตร เมตรเนี่ย สิบเอ็ด เมตรเนี่ย ลึกเกิน มาละฮะ ตอดละ อืม ดึงมาสิ ตัวนี้เบาครับ ไม่ได้หนักมาก ดึงมา ดึงเรื่อยๆครับ ชิวๆเรียบร้อยครับ เนี่ยฮะ มันจะสลับกันได้ระหว่าง Common Carp นะครับ ปลาคราฟธรรมดากับปลาคราฟ อ่า ปลาคราฟกระจกนะครับ Mirror Carp จะสลับกันนะฮะ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนะครับใน handbook ผม นะจะเป็น Common Carp Mirror Carp นะครับ อันนี้เมื่อกี้ก็ไปตกปลา Tech หน่อยครับ เป็น Mirror Carp กับ Common Carp ซะส่วนใหญ่นะฮะตรงนี้ ระดับบอนระดับ Silver ครับ ได้เรื่อยๆ ที่จริงมันจะสุ่มออกแล้วฮะ ได้ Silver ก็จะหนักๆหน่อยนะครับ ได้ เอ็กซ์ พี เยอะๆหน่อยนะฮะ ตัวสุดท้ายแล้วฮะ เพื่อเป็นการ confirm ว่าตกได้จริงๆนะครับ มาปั๊มได้ อ่ะ กัดละ พูดยังไม่จบเลย มาปั๊มได้ครับ ปั๊มปลา ปั๊มเวล กัดเร็วเกินพี่น้อง ตัวนี้หนักอยู่ฮะ โอ้โห หนักเกือบเต็มหลอด คนนั้นเขาตกได้ยังวะนะ เขามาตกตามเรานะฮะเนี่ย เมื่อกี้เขาอยู่ตรงอันนั้นอยู่เลย ร้านค้าอยู่เลย เอ้ย แดง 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 ไอแดงลูกพ่อ ผมว่าตัวนี้น่าจะซิลหนักครับ ประมาณสิบบวกครับ สิบกิโลบวก สิบกิโลขึ้นนะครับ น่าจะสิบกิโลขึ้นหนูแล้วสี่สิบเมตร โคตรลึก เอ้ย แดง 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 ไอแดงลูกพ่อ แดงนี่คือจะขาดนะครับ มันหนักมาก หรือว่าได้โกเนี่ยผมว่าไม่น่าจะถึงโกฮะ เฮ้ยมันหนักเกินไปเปล่าบางที ปกติมันไม่หนักขนาดนี้นะ อืม ผมอัดร้อยเปอร์เซ็นต์ผมปรับเป็นเก้าสิบห้าแล้วกันเผื่อมันจะไม่แดงฮะ เก้าสิบอะฮะ มันจะได้แบบไม่ต้องแดงเราจะได้ดึงรัวๆฮะ หมุนไม่ขึ้นเลยครับ กดคลิกซ้ายค้างไว้นี่ รอกไม่ขยับเลยฮะ เห็นไหมรอกไม่ขยับเลยเราต้อง ดึงครับ เราต้องงัดมัน งัดมันขึ้นมา ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ปิดฉากด้วยตัวใหญ่ด้วย โอ้โห ดีครับดี เอ้ย แดงแดงไอแดงลูกพ่อ เอ้ย แดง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 ลูกพ่อ มันมันแดงอะ หนักเหรอ อืม งัด โอ้โห หนักจัดเลย แล้วมันไม่มาด้วยดื้อด้วย ตัวเนี้ย อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูก อีกสี่เมตรครับ ที่จริงประมาณแปดเมตรก็ได้แล้วนะครับ ดูข้างล่างนะครับ หนึ่งจุดแปด เมตรอะตรงนั้นอะอันนั้นคืออยู่ในผิวน้ำหนึ่งเมตรนะครับ อันที่เราตัวเราห่างจากผิวน้ำเนี่ยประมาณสิบเมตร เพราะว่าเราอยู่บนสะพานไง ได้ละ ขึ้นมาสิหำมาหำหน่อย ได้ละฮะ เปกบาร์ค้างไว้ครับ เรียบร้อย โอ้สิบเอ็ดเมตร เอ้ยสิบเอ็ดกิโล หนักอยู่ครับ common carp ประมาณนี้นะครับ วิธีตกปลาคราฟแล้วก็ใช้ เอ้า มีคนอยู่ตรงนู้นด้วย แล้วก็ใช้เหยื่อนะครับอ่าเบ็ดหน้าดินนะครับ ตกหน้าดิน เบ็ดใหม่นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ รักทุกคนนะครับผม จุ๊บๆ บ๊ายบายจ้า